เจริญในธรรม จะมีแต่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย อาตมาภาพจะนำหลักธรรมคำสั่งสอนในทางพระพุทธศาสนามาเผยแผ่ให้ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายได้รับรู้รับฟัง คำสั่งสอนในทางพระพุทธศาสนาที่อาตมาภาพจะนำมาเผยแผ่ชื่อว่าลักขณาทิตุกะของสังขาร คำว่าสังขารก็คือสิ่งที่ถูกปัจจัยปรุงแต่งขึ้น หรือว่าสิ่งที่เกิดจากเหตุปัจจัย ที่จะมาปรุงแต่งให้เกิดสังขารขึ้น นั่นคำว่าสังขารท่านจึงจำแนกออกเป็นลักษณะของสี่ประการด้วยกันนั่นก็คือ อภิสังขารณลักขณา มีการปรุงแต่งเป็นลักษณะ คำว่าสังขารก็คือเป็นการปรุงแต่งให้เกิดเป็นไปตามเหตุตามปัจจัยที่ได้ปรุงแต่งให้เกิดขึ้น หรือว่าจะเกิดขึ้นตามเหตุตามปัจจัยที่จะมาทำให้เป็นสังขาร คือการปรุงแต่ง ในประการที่สอง อายุหนะละสา มีพยายาม มีความพยายามให้ผล เป็นรูปเป็นนาม เป็นกองให้เกิดขึ้น เป็นกิจ และในประการที่สามก็คือ เจตนาปัจจุปทัฏฐานา เป็นธรรมชาติที่ชักนำหรือว่ากระตุ้นเตือนเป็นผล แล้วก็ในประการที่สี่ อวิชชาปทัฏฐานา มีอวิชชา คือความไม่รู้ ความไม่มีปัญญาเป็นเหตุใกล้ นี่เป็นลักษณะของลักขณาทิตุกะของสังขาร คือสิ่งที่ถูกปัจจัยปรุงแต่ง หรือว่าสิ่งที่เกิดขึ้นจากเหตุจากปัจจัย อาตมาภาพก็นำมาเจริญพรให้ญาติโยมได้รับรู้รับฟังเพื่อเป็นเครื่องประเทืองปัญญา เจริญพร